สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ วันนี้วิชาคณิตศาสตร์ชั้นป .6 ก็มาพบนักเรียนอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาพบกันเรื่องโจทย์ปัญหาพื้นที่รูปวงกลมนะคะ โดยคุณครูศรีพรโรงเรียนวัดดาวคะนองค่ะ ก่อนอื่นเรามาทบทวนสูตรก่อนนะ ความยาวรอบวงเท่ากับ2พาย r พื้นที่รูปวงกลมเท่ากับพาย r ยกกำลังสอง พายมีค่าโดยประมาณ 3.14 นะคะ หรือเศษ 22 ส่วน 7 นะคะ r คือรัศมีของรูปวงกลม มาดูโจทย์ข้อแรกนะคะ พิซซ่าถาดกลมมีขนาดต่างกันดังนี้ ถาดกลางมีเส้นผ่านศูนย์กลางยาว 9 นิ้ว ถาดใหญ่มีเส้นผ่านศูนย์กลางยาว 12 นิ้ว พิซซ่าแต่ละถาดมีพื้นที่เท่าไหร่ เมื่อแบ่งพิซซ่าแต่ละถาดเป็น 8 ชิ้นเท่าๆกัน พิซซ่าแต่ละชิ้นในแต่ละถาดมีพื้นที่เท่าไหร่ ก้องรับประทานพิซซ่าขนาด ถาดกลาง 2 ชิ้น หนิงรับประทานพิซซ่าขนาดถาดใหญ่ 1 ชิ้น ใครรับประทานพิซซ่ามากกว่าและมากกว่ากันเท่าไหร่ นะคะ โดยกำหนดค่าพายมีค่าประมาณ 3.14 นะคะ และให้ตอบเป็นค่าประมาณทศนิยม 2 ตำแหน่งนะคะ นักเรียนอย่าเพิ่งสับสนงงกับโจทย์นะคะ เรามาดูทีละนะคะ ทีละเรื่องนะคะ อันแรกนะคะที่โจทย์ให้มา 1 ถาดกลางมีเส้นผ่านศูนย์กลางยาว 9 นิ้ว ถาดใหญ่มีเส้นผ่านศูนย์กลางยาว 12 นิ้ว คำถามแรกถามว่าพิซซ่าแต่ละถาดมีพื้นที่เท่าไหร่เรามาหากันก่อนนะ คะ เรามาดูนะคะ ในเมื่อบอกเส้นผ่านศูนย์กลางมา เราก็หามาเป็นรัศมีนะคะ นักเรียนคงจำได้ว่านะคะ ให้นำเส้นผ่านศูนย์กลางมาหาร 2 นะคะ เพราะนั้นเรามาหารัศมีของพิซซ่าถาดกลางก่อนนะคะ ก็คือเท่ากับ 9 หาร 2 นะคะ ได้ 4.5 นิ้วนะคะ จากนั้นเราก็มาหาพื้นที่นะคะ พื้นที่มีสูตรว่าพาย r ยกกำลัง 2 นะคะ พายมีค่าโดยประมาณ 3.14 เราก็คูณ 4.5 คูณ 4.5 อย่าลืมหน่วยนะ หน่วยตารางนิ้วค่ะ เมื่อคูณกันแล้วนะคะ เราจะได้ทศนิยมมา 3 ตำแหน่ง แต่โจทย์ได้สั่งเราไว้ว่านะคะ ให้เราหาค่าประมาณทศนิยม 2 ตำแหน่ง เพราะฉะนั้นเราดูตำแหน่งที่ 3 เป็นเลข 5 ปัดขึ้นมาอยู่นะคะ ตำแหน่งที่ 2 จากเลข 8 กลายเป็นเลข 9 เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ 63.59 ตารางนิ้วนะคะ เราหาพิซซ่าขนาดกลางได้แล้วนะคะ พื้นที่นะคะของพิซซ่าถาดกลาง คราวนี้มาดูถาดใหญ่ก็หาเช่นเดียวกัน คือตอนแรกหารัศมีของพิซซ่าถาดใหญ่ก่อนนะคะ 12 หาร 2 ได้ 6 นิ้ว จากนั้นแทนค่าลงไปในสูตรพาย r ยกกำลังสองพายมีค่าประมาณ 3.14 คูณ 6 คูณ 6 นะคะ เมื่อคูณกันเสร็จแล้วนะคะ ก็ได้คำตอบ 2 ตำแหน่งอยู่แล้วนะคะ เราไม่ต้องเปลี่ยนอะไรอีกนะคะ ก็ตอบได้เลยนะคะว่าพื้นที่ของพิซซ่าถาดใหญ่นะคะ เท่าโดยประมาณ 113.04 ตารางนิ้วนะคะคำถาม สิ่งที่โจทย์ให้หาอย่างแรกได้แล้ว คราวนี้สิ่งที่ให้หาอีกคือ ถ้าเราแบ่งพิซซ่าแต่ละถาดเป็น 8 ชิ้น แต่ละชิ้นนั้นจะมีพื้นที่เท่าไหร่นะคะเราแบ่งเป็น 8 ชิ้นเท่าๆกัน เรามาดูถาดกลางก่อน ถาดกลางเมื่อกี้นะคะ เราหาได้แล้ว 63.59 เราก็มาถูกแบ่งเป็น 8 ส่วน แล้วก็หารด้วย 8 นะคะคำตอบจะเป็นทศนิยมโอ้ยนะคะ หลายตำแหน่งเลยนะคะ นักเรียนดูแค่ตำแหน่งที่ 3 นะคะ เป็นเลข 8 เลข 8 นะคะ เราปัดขึ้นมาอยู่ตำแหน่งที่ 2 นะ จาก 4 กลายเป็น 5 เพราะนั้นเราก็ตอบ 7.95 นะคะ ส่วนถาดใหญ่เช่นเดียวกันนำพื้นที่ 113.04 มาหารด้วย 8 นะคะ ก็หารแล้วได้ 14.13 นะคะ สิ่งที่โจทย์ถามนะคะ อย่างที่ 2 เราก็หาได้แล้วนะคะ คราวนี้โจทย์ถามอีกว่าถ้ากล้องรับประทานขนาดกลาง ถาดกลางไป 2 ชิ้น หนิงรับประทานถาดใหญ่ไป 1 ชิ้น ใครรับประทานพิซซ่ามากกว่ากัน เราก็มาดูว่ากล้องรับประทานพิซซ่าถาดกลาง 2 ชิ้น แต่ละชิ้นนั้นเมื่อกี้เราแบ่งแล้วนะคะ 1 ส่วน 7.95 เราก็คูณด้วย 2 นะคะ ได้ 15.9 ตารางนิ้ว นะคะ ส่วนหนิงรับประทานถาดใหญ่ 1 ชิ้น เมื่อกี้หาแล้วนะคะ ได้ 14.13 เราก็นำมาใส่เลย นักเรียนจะเห็นได้ว่ากล้องนะคะรับประทานไป 15.9 ตารางนิ้ว ซึ่งมากกว่าหนิงนะคะ 14.13 เราก็ตอบเลยกล้องรับประทานพิซซ่ามากกว่าหนิงนะอยากรู้ว่ามากกว่าเท่าไหร่ เราก็นำ 15.9 ลบกับ 14.3 นะคะ ถ้าไม่ให้งงนักเรียนก็กลายเติมเป็น 15.90 นะคะ แล้วก็นำมาลบกัน นักเรียนก็จะได้ 1.77 ตารางนิ้วนะคะ เห็นไหมคะ ถึงแม้โจทย์จะยาว แต่จริงๆแล้วนะคะ เราค่อยๆหาทีละขั้นตอนไม่ยากเลยนะคะ ก็สรุปว่าขั้นแรกนักเรียนหารัศมีก่อน จากนั้นมาหาพื้นที่ทั้งถาดใหญ่ถาดกลางนะคะ พอหามาได้แล้วนะคะ ก็นำมานะคะหารด้วย 8 เพื่อให้รู้ว่าแต่ละชิ้นนั้นมีขนาดมีพื้นที่เท่าไหร่ นะจากนั้นนะโจทย์บอกว่ากล้องรับประทานพิซซ่า 2 ชิ้น เราก็นำ2ไปคูณนะคะแล้วเราก็มาเปรียบเทียบว่ากับที่หนิงทานชิ้นเดียวนะคะ ต่างกันอยู่ 177 นะ 1.77 ตารางนิ้วแค่นี้เองนะคะ หวังว่าคงไม่ยากนะคะ นักเรียนเวลาอ่านโจทย์ปัญหานักเรียนค่อยๆอ่านนะคะ แล้วดูว่าโจทย์ถามอะไรมานะคะ โจทย์ให้อะไรมานะคะ แล้วจะใช้วิธีอะไรในการหาคำตอบนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้โจทย์ปัญหาพื้นที่รูปวงกลมก็พบกับนักเรียนเพียงเท่านี้นะคะ และพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ